สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีในการเคลมเหรียญ Popcoin นะครับ ที่เราสมัครไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเขาให้เนี่ยฟรีทั้งหมด 100 Popcoin นะฮะ ทีนี้รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ลงทะเบียนรับเหรียญ Popcoin เอาไว้นะครับ ก่อนวันที่ 10 มกราคม 2565 นะครับ ท่านเนี่ยจะได้รับจำนวน 100 Popcoin ฟรีนะครับผม เนื่องจากว่าตอนที่เราสมัครเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราใส่เจ้าตัว wallet ที่ไหนเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปทำการเอาเหรียญเนี่ยที่ได้มานะครับไปใส่ไว้ใน wallet นะฮะ ซึ่งเจ้าตัว wallet หรือกระเป๋าตังค์ที่รองรับสำหรับการเคลม Popcoin ตัวนี้เนี่ย ก็คือเขาจะใช้ในส่วนของ Bitkub ครับ แต่ว่าไม่ใช่ Bitkub ทั่วๆไปที่เราใช้ในการเทรดนะครับ แต่เป็น BITKUB Next ครับ ซึ่งเจ้าตัว BITKUB Next ตัวนี้นะครับ ต่างจากเจ้าตัว Bitkub ตรงในด้านของวัตถุประสงค์การใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ BITKUB Next เนี่ยเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นกระเป๋าตังค์สำหรับเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NFT นะครับ รวมไปถึง fan token ต่างๆนะครับผมในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของโลก DeFi ต่างๆ ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นโปรเจกต์ถัดๆไป ซึ่งเจ้าตัว Account ของ Bitkub ปกติกับ Bitkub Next เนี่ยจะแยกออกจากกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะสมัครเจ้าตัว Bitkub Next เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใช้ ชื่อ Account เดียวกันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำเท่านั้นเองอ่ะทีนี้นะครับมาถึงขั้นตอนการเคลมเหรียญกันบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ popcoin.co ครับ เมื่อเข้าเว็บไซต์เข้าไปนะครับ ก็ให้ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ผมจะมีด้านบนนะครับ เป็นรับเหรียญ Referral ก็ให้กดได้เลยครับจำนวนเหรียญ 100 Popcoin นะครับ ก็จะขึ้นมาที่ด้านบนขวาเรียบร้อยครับ ทีนี้เนี่ยจะเอาเหรียญตัวเนี้ยไปใส่เจ้าตัว Bitkub Next ยังไงนะครับ ให้คลิกไปที่เหรียญของ Popcoin ด้านบนนะครับที่ 100 นะครับตรงนี้หลังจากนั้นนะครับมีเมนูนะครับให้คุณเนี่ยเชื่อมต่อกระเป๋า Pop Wallet ครับก็ให้ทำการเชื่อมต่อกระเป๋าเจ้าตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครมี Account ของ Bitkub Next อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะล็อกอินนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับเจ้าตัว Bitkub Next นะครับโอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ